ครับ นี่มาชม อู่ ใหม่นะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ พายเป็นครับ ผม นี่นะครับ อูยังไม่ขึ้นป้ายนะครับเนี่ย อูตรงนี้ครับ ตรงข้ามกับเซเว่นนี่ครับผม หมู่บ้านทีโน่นะครับ อูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม ออฟฟิศนะครับ เด็กกำลังสร้างกำลัง ทำงานยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีครับ ยังขาด ระบบไฟครับระบบไฟยังไม่เดินท่านในเดินนะครับ ครับ ก็ กว้างขวางครับยาวดี ครับนี่ห้องรับแขกครับ อันนี้เป็น ครับ ห้องรับแขกมีห้องน้ำนะครับ <coughs> นี่ก็ออฟฟิศครับ อันนี้ออฟฟิศ ครับ การทำงาน นะครับ ออฟฟิศ ตัวนี้ก็ช่างกำลังดำเนินการ ครับ ซ่อมแซม ครับ นี่ก็เป็น ทางของอ่า รถใหญ่ อาจจะเขาได้อยู่ครับ เพราะความสูงมันได้อยู่ครับ ประมาณนี้ ก็สิยาวหมดเลย นี่กำลังเชื่อมกันอยู่ ครับ กำลังเดินสายฟงสายไฟครับ ช่างกำลังทำงานครับ ห้องยังอ่ะ ห้องเกี่ยวห้องวะนึกว่าห้องพัก <laughs> ผมเป็นขี่มัน <laughs> อ้าวเบิ้งครับในการ ห้องที่ดึงครับ ครับดึง ของ งาน ครับการดึงการเคาะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ดึงหน้าดึงหลัง ครับ ครับตารางครับ รถเขาปุ๊บก็ดึงได้เลยครับ จอดได้สามสี่คัน แต่ละคันนะครับดึงได้ ครับ การดึง ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ร่องน้ำ ครับ ไอตัว น้ำมันไหลวะเนี่ย ร่องน้ำนะ มันมันคือบ่ได้ มันคือขังเลยดอก ยุ่ง ยุ่งหลายด้วยแบบนี้ ขันน้ำบ่ไหลยุ่งหลายด้วย เอารถมาจอด ลงน้ำเพื่อน้ำขังเนาะ เนาะ บ่ดีเด้คันน้ำขังเนี่ย
ฮะ
คันน้ำขังบ่ค่อยดีปานใด ยุ่ง
แม่น
นี่ น้ำน้ำมันบ่ไหลไปเห็นบ่
มันบ่ไหลทางใด
นี่ที่มันขังอยู่นี่ <laughs> เนาะ
บ่พูดถึงเขา มันต้องเจาะใหม่
เออ บ่มันบ่ไหลเห็นบ่มันขัง
เออนั่นล่ะต้องบอกช่าง
ยุ่งนี่บ่ต้องห่วงในยุ่งว่ะเนี่ย
บ่ว่าแล้วต้องบอกช่างโตเจาะใหม่
เออ
เจาะให้ออกนะ อ๋อ
อ่ะ ครับผมคลิปนี้ไว้ทำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่องMANA channel ครับผมคลิปนี้ไว้ทำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ